สวัสดีครับในเวลานี้คงไม่มีใครที่ปฏิเสธได้ว่าลีกฟุตบอลของประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นคือหนึ่งในลีกฟุตบอลที่ได้รับความสนใจจากแฟนบอลมากที่สุดอีกลีกหนึ่งหลังจากที่พวกเขานั้นทำการทุ่มเงินมหาศาลเพื่อกระชากตัวบรรดานักเตะซุปเปอร์สตาร์มาลงเล่นในลีกของพวกเขาซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ5นักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในลีกซาอุซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกมแหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพันที่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเอาใจสายกีฬาโบนัส 5% ทุกยอดฝากสนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในลีกซาอุอันดับที่ 5 ได้แก่ มาเซโล โบโซวิชมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียวัย 30 ปีจากสโมสรอัลนาสเซอร์ โดยในรายของมาเซโล โบโซวิชหลังจากที่นำทัพงูใหญ่ทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขานั้นก็ตัดสินใจย้ายออกจากอินเตอร์มิลานมาร่วมทัพอัลนาสเซอร์โดยค่าตัว 15.5 ล้านปอนด์ซึ่งตลอดชีวิตในการค้าแข้ง 13 ฤดูกาล มาเซโล โบโซวิชนั้นลงสนามไปทั้งหมด 486 นัด ทำไปได้ 51 ประตูกับอีก 55 แอสซิสต์คว้าแชมป์ไปทั้งหมด 8 รายการ ซึ่งหลังจากที่เขาเซ็นสัญญากับอัลนาสเซอร์ มาเซโล โบโซวิชนั้นได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง 21 ล้านปอนด์ต่อปี หรือตกเป็นเงิน 437,500 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในลีกซาอุอันดับที่ 4 ได้แก่ คาลิดู คูลิบาลี เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเซเนกัลวัย 32 ปีจากสโมสรอัลฮิลาลโดยสำหรับคาลิดู คูลิบาลีเขานั้นคือกัปตันทีมของทีมชาติเซเนกัลชาติที่เป็นมหาอำนาจของทวีปแอฟริกา ซึ่งคูลิบาลีนั้นตัดสินใจย้ายออกจากเชลซีและย้ายมาร่วมทัพอัลฮิลาลด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์ซึ่งตลอดชีวิตการค้าแข้ง 14 ฤดูกาล คาลิดู คูลิบาลีนั้นลงสนามไปทั้งหมด 518 นัด ทำไปได้ 22 ประตูกับอีก 15 แอสซิสต์คว้าแชมป์ไปทั้งหมด 4 รายการ ซึ่งหลังจากที่เซ็นสัญญากับอัลฮิลาล คาลิดู คูลิบาลีนั้นได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง 30 ล้านปอนด์ต่อปี หรือตกเป็นเงิน 625,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในลีกซาอุอันดับที่ 3 ได้แก่ เอ็นโกโล กองเต้ มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสวัย 32 ปี จากสโมสรอัลอิติฮัด โดยในรายของเอ็นโกโล กองเต้เขานั้นตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับเชลซี และเลือกที่จะย้ายมาร่วมทัพอัลอิติฮัดแบบฟรีๆ ซึ่งโดยฝีเท้าและดีกรีมิดฟิลด์แชมป์ฟุตบอลโลก 2018 มันทำให้ปฏิเสธไม่ได้ว่ากองเต้นั้น คือหนึ่งในมิดฟิลด์ระดับท็อปของโลกฟุตบอลยุคนี้ ซึ่งตลอดชีวิตการค้าแข้ง 12 ฤดูกาล เอ็นโกโล กองเต้นั้นลงสนามไปทั้งหมด 431 นัด ทำไปได้ 24 ประตูกับอีก 27 แอสซิสต์ คว้าแชมป์ไปทั้งหมด 9 รายการ ซึ่งหลังจากที่เขาเซ็นสัญญากับอัลอิติฮัด เอ็นโกโล กองเต้นั้นได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง 86.2 ล้านปอนด์ต่อปี หรือตกเป็นเงิน 1.79 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ นักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในลีกซาอุอันดับที่ 2 ได้แก่ คาริม เบนเซม่า กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสวัย 35 ปี จากสโมสรอัลอิติฮัด โดยสำหรับคาริม เบนเซม่าเขานั้นตัดสินใจย้ายมาร่วมทัพอัลอิติฮัดแม้ว่าจะยังยิงประตูเป็นว่าเล่นได้แบบสบายๆในลีกยุโรป ซึ่งฤดูกาลล่าสุดกับเรอัลมาดริด เบนเซม่านั้นซัดไปมากถึง 31 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 43 นัด ซึ่งตลอดชีวิตการค้าแข้ง 19 ฤดูกาล คาริม เบนเซม่านั้นลงสนามไปทั้งหมด 816 นัด ยิงไปได้ถึง 435 ประตูกับอีก 166 แอสซิสต์พอคว้าแชมป์ไปมากถึง 32 รายการ ซึ่งหลังจากที่เขาเซ็นสัญญากับอัลอิติฮัด คาริม เบนเซม่านั้นได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง 172 ล้านปอนด์ต่อปี หรือตกเป็นเงิน 3.58 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ และแล้วก็มาถึงนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในลีกซาอุอันดับที่ 1 ได้แก่คริสเตียโน่ โรนัลโด้กองหน้าซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสวัย 38 ปีจากสโมสรอัลนาสเซอร์ โดยสำหรับคริสเตียโน่ โรนัลโด้เขาคือผู้เบิกทางให้กับลีกฟุตบอลของประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยหลังจากที่โรนัลโด้ตัดสินใจย้ายมาค้าแข่งกับอัลนาสเซอร์ นักเตะระดับโลกอีกมากมายหลายคนก็ได้ตัดสินใจย้ายมาลงเล่นที่นี่ ซึ่งในฤดูกาลที่แล้วคริสเตียโน่ โรนัลโด้นั้นลงเล่นให้กับอัลนาสเซอร์ไปทั้งหมด 19 นัดซัดไปได้มากถึง 14 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ซึ่งหลังจากที่เขาได้เซ็นสัญญากับอัลนาสเซอร์โรนัลโด้นั้นกลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลก โดยคริสเตียโน่ โรนัลโด้ได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง 173 ล้านปอนด์ต่อปี หรือตกเป็นเงิน 3.6 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์